นะครับอยู่กับผมบ่าวโยที่อีสานคือเก่าครับผม มาเบิ่งรถดำครับพี่น้องวันนี้ อยู่กับเสียจินดัมซิ่ง โอ้ สามสานะครับ ครับฮีโน่เมกา ซีรีส์500ครับ โอ้รถจะได้มางามอุบาทเลย ครับ HO7E ครับผม240แรงม้า ผมน้องครับพี่น้อง เดินทางไปบ่อดินต่อครับผม เบาๆครับเบาๆ ไปเบิ่งหน้างานครับจะเอารถมารวมนะเพิ่นเนาะพี่น้อง ครับเสียใกล้ดำสิ่งครับผม นี่ครับ เพิ่นอยาก ตื่นกล่องไงหลายเติบพี่ดอกเมื่อน้อยๆเลยตื่นกล่องหลายเติบ <laughs> ตามรถดำกันไปอยู่ครับ บ่เคยมาจากเถื่อนี่พี่น้องเอ้ย ไปครับคอยไปพอกันอยู่หน้างานพี่น้อง ตอนนี้ก็ถึงหน้างานแล้วครับพี่น้อง ลงไปเบิ่งกันเลยครับ บ่ได้ซื้อเอ็มร้อยมาให้เพิ่นเนาะ ลืมแฮงว่ะ <laughs> อู้เพิ่นโจกน้องบ่นี่
น้ำมองไว้ให้หมด
โอ้ โคมาสุ CP 138 US ครับพี่น้อง โอ้เบรกอัน แต่คือมาตรฐานแท้ปะ อยู่กับป๋าวีครับโซเฟอร์ครับแมคโคร เสียจินครับพี่น้อง พาเบิ่งรถเสียจินครับ โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไดนอเสีย
ไปทางไหน
สวัสดีปีใหม่ยัง
โอ้สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับเบิ่งรถงามเสียจินพี่น้อง ฮีโน่เมกา500ครับ สเปคเครื่องก็ 8E ครับพี่น้อง240ครับ HO7 HO8E 240คอมเร็วครับ ส่วนแมคโครกับ โคมาสุครับ กับป๋าหวี รุ่น ตูดหมอหุงเขาครับนี่ ตูดก้มครับผม เก้านอกครับผม คันนี้ซื้อมาเงินสดครับ 920,000พี่น้อง อูหันษา อูหันษาทางผาดครับ
ต่ออีกบ่ ถ้าแม่นมือใหม่ครับนี่คือสิ
มาอีกแล้วครับคันหนึ่ง
อันจะเพราะว่า ยังมันก็ตัด
ทีมงานนี้มี2 คันครับ
มากจะได้ตัดเขาอ้าวมึงสไลด์ลงแล้วอ่ะ
คันนี้รถใหม่ ใหม่ทั้งสองครับคันนี้เพิ่งได้ออกมาล่าสุด โอ้ยานกล่องว่าไปไกลเด้ คันนี้โลโบคอปครับผม เครื่อง210ครับ เทอร์โบ สีหยังก็
สีเอฟเฟกต์
สีเอฟเฟกต์ นี่ครับ เนี่ยจังหนึ่งเป็นสีหนึ่งครับออกแดดอีกเป็นสีหนึ่งเนี่ยครับเปลี่ยนสีเลยพี่น้อง
เป็นสีไหนป้ากระป๋อม
เปลี่ยนสีบ้านกับป้อมเลย เสียเกตครับคันนี้ อูหันษา เบิ่งรถดำครับวันนี้ บ่าวโยเพิ่งได้ลงคลิปเด้อพี่น้อง ยากเวียกยากงานครับตั้งแต่เกี่ยวข้าวพุ่นตั้งแต่ว่าง มาคลิปนี้สอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ครับ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวโยวิถีอีสานเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ หยุดไว้เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ